อ่ะโอเค เดี๋ยวพามาดู เมนูในร้านนะครับ วันนี้เป็นเว้ยเฮ้ยซาซิมินะครับ พาดูกั้งก่อนเลยอย่างแรกนะครับ วันนี้กั้งเข้ามาตัวใหญ่มากนะครับ ดูเลย ดูไซส์เดี๋ยว เอาขึ้นฝ่ามือ นี่ครับ ผมเป็นคนตัวใหญ่นะ เต็มฝ่ามือเลยแบก็ได้นะครับ แต่ใหญ่มากใหญ่จริงๆอันนี้คือผ่าแล้วมีมันทุกตัวเลยนะ อือหือ อือหือ มันแบบ มันจุกเลยว่ะ ที่ลูกค้าซื้อกี่โลวะเนี่ย เหมาหมดเลยเหรอ เอ้าว่าจะ <laughs> ซื้อซะหน่อย อันนี้เป็นไข่ปูเสิร์ฟไปแล้วนะเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูครัวด้านใน โอ้โห เดี๋ยวนะ แม่ครัวกำลังจะโอ้โหเนี่ยนี่จะพามาดูกั้งอะไรนะกั้งทอดกระเทียมกั้งกระเทียมนะครับไข่ทุกตัวเลยนะกระทะเนี้ย พอดีลูกค้าซื้อเป็น จริงๆนะเป็นแบบว่า ซื้อจากเป็นๆ แล้วก็เอามานึ่งแล้วก็มาทำเป็นกั้งกระเทียมนะครับ เป็นของเราคือเป็นแบบนี้นะเป็นแบบว่ายน้ำอยู่นะ เป็นของ มันจะมีของเป็นๆอยู่ในตู้นะครับ เนี่ยเป็นของเราคือเป็นมีชีวิตนะครับไม่ใช่เป็นสดนะ เป็นอย่างนี้เลยนะครับเลี้ยงอยู่อย่างนี้เลยนะเป็นหอยเจาะ แล้วก็มีหมึกเป็นหมึกช็อตหมึกซาซิมินะครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่นะครับ อันนี้เป็นหมึกช็อต นี่หมึกช็อตหมึกซาซิมินะครับผม แบบนี้เลยนะครับมีทุกวันนะครับหมึกช็อตมีทุกวัน วันนี้เหลือเยอะอยู่นะ ใครว่างมาได้ หอยมะระ หอยมันโอ้โห ใหญ่จัดดึงไม่ขึ้นเลย อันนี้หอย นี่นะครับตะปุ่มตะบับนี่คือหอยมะระนะครับไซส์ใหญ่มาก ใหญ่จริงนะครับตัวนี้ มีครัวร้อนครัวเย็นครัวซาซิมินะครับบาร์น้ำนะครับมีดนตรีสดนะครับที่ร้าน มีทุกวัน โอ้โหเห็นกั้งเมื่อกี้แล้วแบบน้ำลายไหลเลย เอ้ยเอาลูกปูมาจากไหนเนี่ย ฮะ จับน้องไปจับลูกปูมา ปูหนามมีกั้งด้วยกั้งเล็กเหรอ ไหนอะ โอ้มองตรงไหนวะ มองไม่เห็นนะ โอ้โหใหญ่มาก อือหือนี่นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปสักครู่นะ โอ้นี่กั้งซาซิมินะครับ ปาบเขาให้โอ้โหมันแบบจุกๆนะดูมัน ดูมันนะครับมันหัวค่ะโอ้โห กูก็นึกว่าเหลือกูจะกินว่าไงฮะ บรรยากาศร้านนะครับเรามีดนตรีสดนะครับผม โอเคครับผม
วันหลังก็บอกไปเลยก็ได้ว่า